ซักผ้าให้ฉันหน่อยสิ ซักมือเท่านั้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวมุงมันหลุดอ่ะ
ทำไมไม่ซักเองอ่ะ
ก็เพราะว่าน้องสาวคนสวยของฉันกำลังจะแต่งงานยังไงล่ะ จะให้มาทำงานหนักแบบนี้ได้ยังไง ส่วนเธออีขี้เหร่ เขี้ยวก็ยื่นอีก
ไม่จริง ก่อนแม่ฉันตายอ่ะ แม่ฉันหาผัวไว้ให้แล้ว คืนนี้ฉันจะไปทานข้าวกับเขา
พี่ได้ยินที่มันพูดเมื่อกี้ไหม
ได้ยินสิ งั้นเดี๋ยวเราไปที่งานกัน ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่แบบมันอะจะมีปัญญาหาได้ขนาดไหน หรือว่าไม่มี
ฉันขี้เหร่หรือยัง
ฉันก็เข้าใจนะว่าแม่เธอเนี่ยเสียไปตั้งแต่เด็ก เธอเลยต้องมานั่งทำตัวขี้เหร่แบบเนี้ยเพื่อปกป้องตัวเองจากอีสองพี่น้อง ใจร้ายนั่นน่ะ แต่เนี่ยเธอจะไปเจอคนรวยนะช่วยแต่งตัวดีๆหน่อยได้ไหมสวยๆอะทำเป็นปะ
ก็แต่งแบบนี้แหละ
นี่สวยแล้วใช่ไหมเนี่ย
ฉันไม่อยากแต่งงานอะ แม่ก็บังคับให้ฉันแต่งงาน ถ้าฉันแต่งตัวแบบนี้ไปนะ เขาไม่เลือกฉันน่ะ
อ๋อ ปวดหัวจ้ะ
<laughs> มาทำอะไรที่นี่
ฉันก็มาร่วมงานไง
เดี๋ยวก่อนนะครับ คุณผู้หญิงจอดรถในที่ห้ามจอดนะครับ
แล้วยังไง เกะกะรปภหน้าโง่ อย่ามาพูดมากกับคนระดับแบบฉันนะ
ใช่ ก็อยากตกงานหรือไง ถอยไป
จอดรถในที่ห้ามจอด ปรับ10,000 บาท ไม่เลยค่ะ เขารวย เขามีปัญญาจ่าย คนแบบนี้แหละที่เราสั่งสอน
นี่มันอะไรอะครับ
เดี๋ยวเรื่องนี้เป็นความลับนะ
ท่านประธานครับ มาทำอะไรตรงนี้เหรอครับ
นายเห็นผู้หญิงคนเมื่อกี้ไหม
ครับ
ฉันต้องการทราบข้อมูลส่วนตัวของเขา ด่วนที่สุดเลย
ได้เลยครับ
คนไหนคือคู่หมั้นของผมครับ
อะไรเนี่ย ไปไปมึงใครเนี่ย
คู่มั่นของคุณเนี่ยค่ะ
ออกไปโอ้ย
ออกมาเลย
อะไรเนี่ย หน้าตามันก็อุบาทพออยู่แล้วมึงแต่งตัวให้อุบาทอีกเหรือวะ มึงคงภูมิใจกับฟันมึงมากใช่ไหมเล่
คุณคะ อย่าไปสนใจคนนี้เลยนะคะ ฉันว่าคุณเดทกับคนนี้ดีกว่าค่ะ ชื่อมะเหมี่ยวนะคะ สวยรวยแล้วก็มีชาติตระกูลด้วยค่ะ
งั้นผมว่าเราไปกันเถอะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเรามีงานกินเลี้ยงอีก
ไปกันเลยค่ะ
ครับ
อะไรของมึงเนี่ยไป
ไอ้รปภจับฉันมาทำไมเนี่ย
ผมรู้ข้อมูลทุกอย่างแล้วนะ ผมว่าคุณเนี่ย รีบไปแต่งตัวสวยๆเถอะ เดี๋ยวคุณต้องไปงานเลี้ยงต่อนี่
ฉันก็อยากไปเหมือนกันแหละ ฉันไม่อยากให้ใครมาดูถูกฉันอะ แต่สภาพแบบฉันเนี่ย จะแต่งตัวสวยๆยังไงอะ
เรื่องนั้นคุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ เธอชอบตัวไหนเนี่ย เลือกใส่ได้เลยนะ ชอบตัวนี้เหรอ
ลายเหมือนกัน
ไม่ได้ มันแตกต่างกันที่ไหนเนี่ย
ฉันเอาตัวนี้แหละ
ตามใจแล้วกัน
ขอให้แขกทุกคนร่วมยินดีในงานของผมกับมะเหมี่ยววันนี้ด้วยนะครับ ดื่มครับ
คุณบอยนี่ดูเป็นคนมีหน้ามีตาในสังคมจังเลยนะคะ ดูสิคะ พามะเหมี่ยวมาร้านอาหารหรูๆระดับ5ดาวแบบเนี้ย มื้อนี้คงหมดไปเป็นแสนๆแน่ๆเลยค่ะ
ของมันแน่นอนอยู่แล้วครับ สวยจังเลยอ่ะ
อีเหมย นี่แกยังกล้ามาอีกเหรอ แล้วนั่นมากับใครอ่ะ อ๋อ ฉันจำแกได้นะ รปภ.จนๆที่ฉันเจอเมื่อเช้าใช่ไหม แล้ว นี่พากันไปถอดรูปม้ามาเหรอ ฉันเกือบจำไม่ได้แน่ ว่าเป็นพี่น้องกับพวกเราสองคนเนาะ แต่ความจนของแกก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ
น้องของฉันกำลังจะได้แต่งงาน กับคุณบอยนักธุรกิจใหม่ไฟแรง และก็ยังจะได้เซ็นสัญญา กับบริษัท Action Group ที่ร่ำรวยที่สุด ในปีนี้แถมไม่พอ ยังเป็นเจ้าของโรงแรมนี้ด้วยนะ
จริงๆแล้วเนี่ย ผมนั่นแหละครับ คือเจ้าของโรงแรมแห่งนี้ และประธาน Action Group ก็คือผมเอง
นี่รปภ.คงอยากจะเป็นผู้บริหารมากเลยสินะคะ แล้วถ้ามัวแต่จะมาพูดเพ้อเจ้อบนเนี้ย แล้วใครจะรักษาความปลอดภัยข้างล่างอะ ไป ออกไป ลงไปได้แล้ว
เลขา ปิดไฟห้องอาหารให้หน่อย
สงสัยไฟจะตกหรือเปล่าคะ ไม่มีอะไร
เปิดไฟห้องอาหาร
นี่คุณแน็กสั่งให้เปิดปิดไฟในห้องอาหารทำไมอะคะ ลูกค้าอยู่เต็มเลยอะค่ะ
น้ำตาลไม่ใช่หรอ
ใช่ น้ำตาล แล้วเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ
ก็ฉันเป็นเลขาของคุณแน็กประธานบริษัท Action Group ยังไงล่ะ
คุณแน็กเองเหรอ
ก็ใช่นะสิครับคุณบอย ไม่เอานะ แอบอ้างเป็นคนอื่นแบบเนี้ย อ้อ แล้วก็เรื่องสัญญา ที่เราคุยกันไว้อะ ผมขอยกเลิกนะครับ
ไม่นะครับคุณแน็กมันไม่ใช่อย่างนั้น
ออกจากโรงแรมผมไปได้แล้วครับ
เพราะเธอคนเดียวเลย
แกนั่นแหละยังจะมาโทษฉันอีกไหนแกบอกว่าแกเป็นเจ้าของโรงแรมที่นี่ไง ไอ้ฝัน
ออกไปไป เฮ้ย
ไอ้บ้า
เออ ฉันขอบใจนายมากเลยนะ ที่ช่วยเหลือฉันอะ ทำให้ฉันไม่ต้องได้แต่งงานกับคุณบอยอะไรนั่นน่ะ
ไม่เป็นไร แล้วถ้าเกิดว่า เธอจะต้องแต่งงานกับฉันล่ะเธอจะแต่งไหม ฉันขอชุดแก้วหน้าม้านะวันแต่งอ่ะ
Action Project.